ครับผมวันนี้เรามา test เครื่องส่งงานลูกค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมเป็นชุด 2,590 บาทนะครับเป็นเครื่อง T33 นะครับผม ดูวิธีประกอบเครื่องกันนะครับ มันจะมีอยู่3รูนะครับเครื่องตัวนี้มันจะใช้ได้2เครื่องนะครับฟุตสวิตช์อยู่ขวาสุดนะครับ2รูนี้เสียบเครื่องฝั่งไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้มันใช้อยู่ฝั่งนี้นะครับกดปุ่มนี้นะครับมันจะสลับเครื่องนะครับเครื่องทำงาน ดูวิธีใส่เข็มนะครับวางลงไปนะครับผมกดเบาๆนะครับบิดไปทางซ้ายครับมันจะล็อก วิธีปรับเข็มนะครับหมุนไปทางขวาเข็มจะสั้นลงนะครับ ทางซ้ายเข็มจะยาวขึ้นนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผม หม้อแปลงทำงานปกตินะครับ สลับใช้เครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผม ครับผมรอรับได้เลยครับขอบคุณครับ